ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์
ครับคุณผู้ฟังครับช่วง Entertainment Talk นะครับคุยเรื่องของภาพยนตร์ดีๆประจำสัปดาห์นะฮะพบกันทุกวันเสาร์นะครับในช่วงที่สองกับน้องเนยวีรากรสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทิติพันธ์แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
นะครับเมื่อวานนี้เอาเลยครับเริ่มเลยครับ
<coughs> อ่า สำหรับภาพยนตร์ที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยก็เป็นภาพยนตร์ภาคต่อของภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่ผมเคยพูดไปแล้วเนาะ นะสำหรับภาคแรกที่ผ่านมาก็คือ Divergent
ครับ
ที่ต้องขอย้อนความสักนิดหน่อยว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ กลุ่มมนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่อาศัยอยู่ในกำแพง
อืมมีกำแพงล้อมรอบอืม
อ่าครับผมแล้วก็ เพื่อที่จะให้สังคมเกิดความสงบสุขได้มีการแบ่งกลุ่มขึ้นมาห้ากลุ่ม
ครับ
เพื่อที่จะ ให้แต่ละคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มของตัวเองที่เป็นตามลักษณะนิสัย ก็จะมีพวกกลุ่มรักสันติ
อืม
กลุ่มเสียสละกลุ่มผู้กล้ากลุ่ม
ครับ
คนซื่อสัตย์แล้วก็กลุ่มผู้ทรงปัญญา
อืมห้ากลุ่ม
แต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยในภาคแรกกลุ่มเสียสละที่เป็นกลุ่มของ นางเอก ทริส ไพรเออร์นะก็จะเป็นรัฐบาล แต่ทีเนี้ยประเด็นของภาคแรกก็คือ เจนีนที่เป็นตัวร้ายของภาคแรกที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มผู้ทรงปัญญาเนี่ยคิดว่าเฮ้ยตัวเองฉลาดที่สุด
ครับ
ทำไมต้องให้คนพวกนี้มานำเรานำเองดีกว่าเว้ยอ่า
อืม
ก็ เริ่มทำการเหมือนปฏิวัตินะครับผม
ครับ
ในขณะเดียวกันนางเอกก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้อยู่กับกลุ่มไหนเลย
อืม
คือเวลาเราจะไปอยู่กับกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะมีการทดสอบครับผมว่าเฮ้ย ลักษณะนิสัยของเราเนี่ยเหมาะกับกลุ่มไหนบ้าง
ครับ
เหมาะเหมาะกับที่จะอยู่กับกลุ่มไหนโดยจะทดสอบจากสภาพจิตใจที่
อืม
ใช้ในการต่อกรกับความกลัวของเรา
อืม
นะ ประเด็นคือ นางเอกของเราครับผม อยู่ได้กับหลายกลุ่มมากเกินไป
คือคนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเลือกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
นะ คือผลการทดสอบเนี่ยมันจะตรงไปที่กลุ่มนั้นเลย
ครับ
นะ
ครับ
แต่ว่า ของนางเอกเนี่ยคือมันชี้ชัดไม่ได้มันอยู่ได้ทุกกลุ่มเลยครับผม
อืม
เขาเรียกคนพวกนี้ว่า divergent
อ๋อนี่คือชื่อมาของเรื่อง
อ่าครับผม
ตอนที่แล้วตอนที่แล้วนะ
ครับซึ่ง ซึ่งทางกลุ่มผู้ทรงปัญญาเนี่ยก็เห็นว่าพวก divergent เนี่ย มันเป็นอันตราย
ครับ
แล้วก็ตามตามเรื่องครับผมตีกันตีอะไรว่าไป
ครับ
แล้วก็มาต่อกันที่ภาคสองของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม Insurgent
ครับ
คนกบฏโลก
อืม
อ่า
ชื่อ
ก็
ชื่อชื่อโหดเหมือนกันนะ
นะ อ่าครับผม
<laughs>
ก็ มาจากนิยายแนวดิสโทเปียเหมือนเดิม
ครับ
ก็เรื่องราวก็จะต่อจากภาคแรกครับผมไม่ไม่ค่อยเสียเวลาย้อนความ ให้เราภาคแรกสักเท่าไหร่ อย่างภาพยนตร์บางเรื่องก็จะย้อนความว่าความเดิมตอนที่แล้วแล้วก็เล่าเล่าไป
นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ
นะแต่ว่าแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยจะเสียเวลา
ครับ
อาจจะมี นางเอกคิดย้อนอดีตอะไรไปบ้างแต่ว่าจะจะไม่มีเล่าอะไรมากขนาดนั้น
ครับ
ก็ให้ยกตัวอย่างก็คงเหมือน The Lord of the Rings นะครับผมที่ไม่ไม่เสียเวลาเล่าย้อนเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ
ก็จะต่อจากที่ทริสที่เป็นนางเอกของเรื่องนะครับผมแล้วก็โฟ ที่เป็นแฟนกันแล้วก็ กลุ่มคนที่ติดตามมาก็คือปีเตอร์ที่เป็นเพื่อนจากกลุ่มผู้กล้าอีกคน
อืม
แล้วก็เคเลบที่เป็นพี่ชายของนางเอก
ครับ
หนีจากภาคแรกมาได้
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะ เข้าไปรวมกลุ่มซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มพวกผู้รักสันติ
ครับ
เพื่อที่จะรอดูสถานการณ์ต่อไปว่าเฮ้ย ไอ้พวกที่เหลือเนี่ยจะเอายังไง กับ พวกไดเวอร์เจนต่อไป
ครับ
แล้วก็ต้องตามหาพวกกลุ่มผู้กล้าที่ ยังเป็นคนดีอยู่นะครับผม ตอนนี้เนี่ยกลุ่มผู้เสียสละถูกทำลายลงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
กลุ่มผู้กล้าแบ่งแยกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกก็ไปเข้ากับกลุ่มผู้ทรงปัญญา ที่เชื่อว่าเฮ้ยการ แบ่งกลุ่มเนี่ยดีที่สุดละ อะไรประมาณนี้กับ อีกกลุ่มที่ เลือกที่จะเข้าข้างคริสที่เป็นไดเวอร์เจน
ครับ
แล้วก็ในภาคสองนะครับผมเขาก็จะพาเราไปพบกับกลุ่มอื่นๆว่า เป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับ
กลุ่มอื่นๆที่ภาคแรกก็แทบจะไม่ได้เห็นเลยโผล่มาแค่ชื่อก็คือกลุ่มผู้รักสันติที่อยู่ไปนะครับผมเป็นเกษตรกร
อืม อืม
อยู่แบบสงบสุขกับ กลุ่มผู้ซื่อสัตย์ ที่เป็นเหมือนผู้พิพากษา
ครับ
กลุ่มพวกเนี้ยเขาจะพูดพูดความจริงทุกอย่างเลย
อืม
แล้วเขาก็จะไม่ค่อยจะโกหกด้วยแล้วจับโกหกเป็น
ครับ
ผมชอบกลุ่มนี้อย่างหนึ่งคือมันมีของวิเศษ
ครับ
ที่เป็นเรียกว่า เซรุ่มเซรุ่มความจริง
อืม
พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ย เราเราจะพูดความจริงทุกอย่างนะครับผมถามอะไรก็ตอบไปหมด
แล้วถ้าโกหกอ่ะ
ถ้าถ้าโกหกเราเราจะรู้สึกเจ็บปวดทรมาน
โอ้ อ
อ่า
เห็นน้ำยาอย่างนี้ตำรวจน่าจะชอบนะ
ครับผม
<laughs> ใช่ไหมเอามาฉีดนี่สารภาพหมดนะครับ
ก็ สำหรับภาคแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการการตีกันตีกันระหว่าง กลุ่มต่อกลุ่ม
ครับ
แต่ว่าภาคสองก็จะเริ่มขยายมา จาก จากที่กลุ่มในกลุ่มตีกันเอง เริ่มมาเป็นพวกมีกลุ่มตีกับพวกไม่มีกลุ่ม
อืม
อ่าเรียกว่าพวกไร้กลุ่มครับผม factionless
ครับ ครับ
ใน ในการทดสอบแต่ละครั้งเนี่ยทดสอบเรื่องเข้ากลุ่มบางคนก็สอบตกก็มีครับผม แล้วก็ กลายเป็นเหมือนคนเร่ร่อนนะครับ แล้วก็พวกกลุ่มเสียสละเนี่ยก็จะเอาข้าวเอาน้ำเอาอาหารเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ไปให้
อืม เหมือนเหมือนพวกจรจัดอะ
ใช่
ใช่ไหม
ครับผมแต่ว่า
เออ
ประเด็นคือพวกไร้กลุ่มใน Insurgent เนี่ยไม่ได้เหมือนคนจรจัดขนาดนั้นโหด
ครับ
โหดด้วยซ้ำ
อืม
ก็ให้นึกถึง The Hunger Games ภาค Mockingjay ภาคหนึ่งที่เพิ่งผ่านไปก็ประมาณนั้นแหละครับผม
ครับ ครับ
ก็ เตรียมเปิดสงครามละ แล้วในภาคเนี้ยก็จะมีสิ่งของอย่างหนึ่งที่มาเป็นประเด็น ในภาคนี้ด้วยก็คือกล่องครับผม
ครับ
เป็นกล่องอันหนึ่งที่ เชื่อกันว่าข้างในเนี่ยเป็นข้อความจากผู้ก่อตั้งเมืองนี้เมื่อนานมาแล้ว
อืมอืม
ประเด็นคือ มีแต่ Divergent เท่านั้นครับผมที่จะสามารถเปิดกล่องนี้ได้
อืมคนทั่วไปที่อยู่กลุ่มทั่วไปเนี่ยเปิดไม่ได้
ใช่ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป สำหรับ บทภาพยนตร์นะครับผมก็ดูจะเข้มข้นแล้วก็ดูเครียดๆกว่า ภาคแรกที่ผ่านมาที่ออกจะเน้นแอคชั่นซะมากกว่า
ครับ
แล้วก็เล่าเรื่องก็ไม่ค่อยไม่ค่อยยืดจนน่าเบื่อก็
คือไม่เยินเยอะอะจะกระชับฮะ
ค่อนข้างกระชับอ่า ครับผม สำหรับใครที่ไม่ได้ดูภาคแรกมาก่อนก็รีบไปหาดูนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นคุณจะตามเรื่องไม่ทัน
อืม แนะนำว่าควรดูภาคแรกก่อนจะได้รู้ว่าตัวละครตัวไหนมามาจากไหนยังไงเพราะภาคสองนี่คือมันเริ่มเลยนะฮะไม่มีเท้าความ
น่าใช่ ครับแต่ว่า
อืม
ภาคสองเนี่ยก็จะเน้นไปที่ตัวละครหลักก็คือทริสกับโฟซะมากกว่าในขณะที่
อืม
ตัวละครเสริม หรือที่เรียกว่าพวกตัวประกอบอะครับผมก็
ครับ
ไม่ค่อยจะเน้นอะไรมากมายทำให้บทบาท
ครับ
ที่จริงๆแล้วควรจะสำคัญก็อาจจะดู drop ลงไปบ้าง
อืม
แล้วก็ในในส่วนที่ทริสกับโฟพวกนี้ก็หลังจากภาคแรกก็กลายเป็นเหมือนอาชญากรหลบหนีไปแล้วนะครับผม
ครับ
แต่เวลาหลบหนีอยู่ในเมืองก็เหมือนต้องต้องขอบอกว่าเหมือนเดินทัวร์เมืองมากกว่าตำรวจหายไปไหนก็ไม่รู้
อืม
เหมือนเดินเล่นนะครับผม
ครับ
แล้วก็ ดูเหมือนว่าเขาสองคนนี้ก็จะเก่งเกินไปด้วย
ครับ
แต่ก็ทำให้แอคชั่นก็ออกมาดูดี
อืม
แล้วก็ช่วงตอนท้ายก็เหมือนจะรวบรัดไปหน่อยแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ครับ
ฉากแอคชั่นก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมแต่เนื้อหาเนื้อหาหลักในในภาคนี้ก็จะเน้นไปที่
ครับ
เฮ้ยคนมีกลุ่ม คนไม่มีกลุ่ม แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย Divergent คืออะไรกันแน่
อืม
ก็ความลับของ Divergent จะจะเผยออกมาในภาคนี้ แต่คืออะไรเราพูดไม่ได้อ่า
ครับ อืมเดี๋ยวจะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ spoil นะครับผม
<laughs> เออ
สำหรับ ซี จี ก็ยังทำออกมาได้สวยเหมือนเดิม
ครับ
ก็บางฉากอาจจะไม่สมจริงไปบ้าง แต่ถือว่าอยู่ในคุณภาพที่ดีนะดีดีกว่าหนังไทยนะ
รับได้อืม ครับ
ก็สำหรับตัวหนังภาคนี้ก็จะเน้นจับประเด็นความแตกต่างของกลุ่มคนที่อยู่ในสังคม ก็เฮ้ยแต่ละคนที่อยู่ในแต่ละกลุ่มเนี่ย ก็จะแทนเหมือนนิสัยของคนแต่ละกลุ่มแต่ละชนชาติสำหรับพวก Divergent เนี่ยก็เฮ้ยไปไหนก็ได้ไงอยู่อยู่ได้กับทุกกลุ่ม เหมือนเป็น
ครับ
เขาบอกว่าเหมือนเป็นตัวแทนของมนุษยชาติ
อืม
หลุดพ้นจากการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งเผ่าแบ่งชนชั้น
สามารถที่จะปรับตัวได้ทุกที่
ครับผมไปไหนก็อยู่ได้
ครับ
ก็อาจจะหมายถึงโลกในอุดมคติที่มนุษย์เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีชาติไม่มีศาสนา ไม่มีภาษา ไม่ไม่มีอะไรเข้ามาแบ่งแยกนะครับผม คือทุกคนอยู่ร่วมกันได้หมดเลย
ครับ อืม
ก็เราจะมีความหลากหลายของเชื้อชาติ แฝงเข้ามาอยู่ในเรื่องด้วย
ครับ
จากการที่เราเห็นผู้นำของแต่ละกลุ่ม
อืม
ว่าเฮ้ยมีผู้นำที่เป็นทั้งผิวขาว ผิวสี ผิวเหลืองพวกนี้ อ่า
ครับ
แล้วก็จากเนื้อหาส่วนนี้ก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ฉีกแนวออกมาจาก The Hunger Games เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทำให้การการโดนเอาไปเปรียบเทียบเนี่ย น่าจะลดน้อยลงเยอะเลย
ครับแต่ถ้าในมุมมองของของผมที่ดูนะน้องเนย
ครับ
ถ้าเอาไปเทียบกับ Hunger Game เนี่ยความเข้มข้นน่ะมันสู้ Hunger Game ไม่ได้ต้องบอกตรงๆนะครับ
ใช่
Hunger Game นี่มันดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็มันลึกกว่าแต่ตอนเนี้ยเนื้อเนื้อหาของหนังเนี่ยไม่รู้อาจจะเป็นความฉลาดของคนสร้างนะเนื้อหาของหนังคือมันไม่เหมือน Hunger Game แล้วมันไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเอ๊ะมันก็ออกแนวคล้ายๆ
ใช่
Hunger Game นั่นแหละไม่ใช่ละ
มันเริ่มแตกต่างออกมาแล้วทำให้ทำให้ไม่โดนเทียบครับผม
ครับ
เพราะว่า
ครับครับ
ต้องขอบอกว่าถ้าถ้าโดนเอาไปเทียบก็ก็คงแพ้แน่นอน
ครับครับเอ้ยผมเคยดูเคยดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าเนยเอามาเล่าอย่างน่าจะเล่าละ Maze Runner ที่เป็นชีวิตหลังกำแพงเหมือนกันนะไอ้ดูหนังเรื่องนี้ก็นึกถึงเรื่องนั้นเหมือนกันนะ
อ่าฮะ อ๋อ ใช่
ครับ
แต่ความลับหลังกำแพงก็คืออะไรเราก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะครับผม
<laughs> ใช่ <laughs> ต้อง <laughs> ดูเอง
ก็ แล้วก็เชลีนวูดลีย์นะครับผมที่แสดงเป็นทริสไพรเออร์
เออ เออเป็นนางเอกเนี่ยนะ
นางเอกของเรื่องครับผม
ครับ
จากภาคแรกก็ผมยาว แล้วก็ภาคนี้ก็ตัดผมสั้น
อืม ครับ
ก็เปลี่ยนลุคใหม่นะครับผม
อืม
แต่แน่นอนว่าการเปลี่ยนลุคใหม่เนี่ยก็ คงจะไม่โดนเอาไปเปรียบเทียบกับเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ที่แสดงเป็นแคทนิสเอเวอร์ดีนใน The Hunger Games
ครับอันนั้นเขาผมยาวอยู่แล้วนะผมยาวแล้วก็รวบผม
อีกแล้ว นะครับผม แล้วก็ ทีโอเจมส์กับบทโฟ ที่เป็นแฟนของนางเอก
อ่าลำบึกลำบึก
นะครับผมสำหรับภาคแรกเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขา หล่อนะ
อืม
หล่อแล้วก็ดูเก่งอ่ะเด่นพึ่งพาได้
เด่น อืม
แต่ว่าภาคนี้ก็ดูแผ่วๆลงไป
ครับ อืม
แต่ว่าคนที่น่าสนใจครับผม
ครับ
ถึงบทพวกเขาจะไม่เยอะ แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าให้บทพวกเขาเยอะกว่านี้มันจะดีมากเลย
ครับ ครับ
ก็คือ เอลเซลเอลกอดที่แสดงเป็นเคเลบพี่ชายของนางเอก
ครับ
กับ
อืมอืม
ไมล์เทเลอร์ที่เล่นเป็นปีเตอร์
ครับ
สองคนนี้ต้องขอบอกว่าเป็นตัวหลอก
อืม
ตัวหลอกชั้นดีเลย
อ่าแต่หลอกอะไรยังไงไม่รู้เอาไปดูเอง
ครับผม
นี่ดูแล้วผู้กำกับเก่งนะ วางพล็อตได้วางพล็อตของบทนักแสดงได้เก่งมาก
ครับ
นะครับดูแล้วโอ้เงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะครับอ้าว <laughs> นะฮะเป็นตัวหลอกชั้นดีเลยของผู้กำกับนี่ต้องไปตามนะครับอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจครับเลยครับ
ครับ
คอตนี่ฮะคนที่เล่นเป็นอีริก
อ๋อ
นะฮะ
เหี้ยม
ครับ
เหี้ยมจริง
ครับหัวหน้าจอมเหี้ยมของทหารกลุ่มผู้กล้านะครับอันนี้ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกจะเคยเล่นเป็น เคยเล่นเป็นลูกของบรูซวิลลิสนะในหนังเรื่อง Die Hard
อ๋อ
อ่ารู้สึกจะเป็นภาคห้าอะไรเงี้ยเนี่ยเพราะถ้าดูแล้วคุ้นคุ้นหน้าอยู่ นะครับแล้วก็เคยเล่นเป็นเอ่อ ทหารอะไรสักอย่างเนี่ยเพราะมามาดเขาทหารอยู่แล้วเห็นไหมสังเกตดูนะครับ
อ่าครับผม
อันนี้เหี้ยมจริงๆ นะครับ
ก็สำหรับ Insurgent คนกบฏโลกนะครับผมก็ถือว่า
เอออีกคนหนึ่งที่
นะฮะ
พูดถึงไม่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ
อ่า
หัวหน้าของกลุ่มผู้ทรงปัญญาครับ
อ๋อเคทวินสเลตก็สำหรับคนนี้ถึงจะบอกว่าพูดไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยก็คงไม่ไม่มีอะไรมาก
อ่าอ่า แค่ ฮะ ครับ
เพราะว่าเราก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่ ภาคแรกมา
ครับ อันนี้ก็เป็น นางเอก จากไททานิกอันนี้คนรู้จักกันดี
ขอใช้ให้คุ้มหน่อยอ่า
ครับเคทวินสเลตแล้วก็เล่นบทสวมบทเหี้ยม นิ่งนะฮะแล้วก็ลึก เกินกว่าหน้าตาจริงๆอันนี้ต้องไปดูบทบาทของเขาเล่นได้ดีมากนะครับ
ดูดูเหมือนว่าเป็นคนที่ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อเป้าหมายและอุดมการณ์ของตัวเอง
ใช่ ใช่ใช่เป็นคนที่ยึดมั่นมาก
โดยไม่เลือกวิธีการ
นะครับ ครับสรุปเป็นไงครับภาคต่อดีไหม
อ่า สำหรับ Insurgent คนกบฏโลกนะครับผมก็ ผมต้องขอบอกว่าเป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่ถือว่าไม่ผิดหวังนะ
ครับ
ก็สำหรับคนที่ อ่านหนังสือที่มันเป็นตัวนิยายมานะครับผมก็เฮ้ยจะรู้สึกว่าทำไมมันดูต่างออกไป
ครับ
รู้สึกว่า ในตัวของภาพยนตร์เนี่ยอาจจะมีการดัดแปลงเนื้อหาบางส่วน
อืม
แล้วก็ทำให้คาดเดาได้ยากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็ ตอนจบก็สามารถเคลียร์ข้อสงสัยได้หลายๆเรื่อง
ครับ
ว่าเอ้ย Divergent คืออะไร
อืม
ทำไมคนต้องทำอย่างนี้ทำไมคนนี้ต้องทำอย่างนั้นอ่า
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังมีความลับใหม่ให้เรา คิดอยู่ว่าเฮ้ย แล้วต่อจากนี้จะเป็นยังไง
อืม
หลังกำแพงมีอะไรอ่า
ทำ เอออยากทำให้อยากดูดูแล้วก็ดูแล้วก็รู้แล้วมันเดี๋ยวจะต้องมีภาคสาม
อ่า
แน่ๆเลยนะครับแน่
ก็ สำหรับนิยายนี้ก็จะมีสาม สามเล่มนะ
ๆครับ
ก็ Divergent เล่มแรกแล้วก็ Insurgent เป็นเล่มสองแล้วก็เล่มสามที่ถ้ามีภาคสามต่อนะ
ก็คงจะเอาเล่มนี้แหละมาสร้าง
ก็ ครับผม Allergen
อืมก็แล้วน่าน่าจะเป็นภาคจบแล้วล่ะไตรภาคใช่ไหมครับ
ก็จะเป็นอ่า ก็สำหรับตอนนี้ครับผมต้องขอขอบคุณเลยเนาะ
ครับ
ก็ขอบคุณการสนับสนุนช่วง Entertainment Talks นะครับผมโดย เอส เอฟ Cinema City สาขา Promenada Resort Mall เชียงใหม่ ก็สามารถสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมบนสมาร์ทโฟน กับแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Showtime in Hand สามารถ เช็คโปรแกรมหนังจองที่นั่งได้นะครับผมบนสมาร์ทโฟนของท่านทั้งระบบ iOS และ Android
ใช่ครับ
และ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด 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 ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณน้องเนยนะครับ
ครับผม
เสาร์หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์